คลิปนี้เมาส์มอยความน่ารักค่ะ ล่าสุดนะคะ พี่อ้นสราวุธศิลปินไทยเรานี่แหละค่ะทุกคนพี่เขาได้ทำคอนเทนต์พูดถึง Born Again ของน้องลิซ่านะคะ พี่เขาก็แบบว่าได้ติดตามที่มาที่ไปก่อนที่จะมาร่วมงานกันน้องลิซ่ากับเรนี่เนาะแล้วก็ได้ออกมาพรั่งพรูเป็นคลิปวิดีโอล่าสุดนะคะ ซึ่งคุณอ้นค่ะก็ชมน้องลิซ่าในฐานะศิลปินนะคะ ที่ให้เครดิตในสิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือให้เรเป็นโปรดิวเซอร์นั่นเองเนาะซึ่งพี่เขาก็บอกว่าซื้อเพลงจากเรที่โดนดอง ชวนเข้ามาร่วม feat เพลงใส่เครดิตโปรดิวเซอร์ให้ แล้วก็ค่าลิขสิทธิ์ก็ได้รับเช่นกันนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าพี่อ้นเนี่ยก็จะไปฟังช่องไหนช่องหนึ่งมาด้วยนะคะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็คุณอ้นนะคะ ก็อวยน้องไม่ขาดปากเลย จากสนับสนุนอยู่แล้วก็ยิ่งชอบเข้าไปอีก และก็ที่สำคัญค่ะเขาเนี่ยก็ติดตามเรมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ชอบศิลปินแบบเรอยู่ด้วยนะคะเรียกได้ว่าชอบอยู่แล้วก็ชอบไปอีกนะคะ ไม่แปลกใจเลยที่ใครรู้เรื่องนี้ก็ชื่นชมเพราะว่าเคยถูกไม่ให้เครดิตมาก่อนถึงให้เครดิตทุกคนไม่เคยขาดแสนดีขนาดนี้ต้องใช้คำว่าซึ้งมากเลยค่ะ ซึ่งพี่เขานับถือใจของน้องลิซ่านั่นเองนะ โอ้ยได้ฟังแล้วก็ขนลุกมากๆค่ะ น้องลิซ่าเก่งที่สุดนะคะ แล้วก็พวกเราภาคภูมิใจมากๆ มันเป็นสิ่งที่ศิลปินเขาก็มองว่าการที่ให้เกียรติกันแบบนี้มันคือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปลื้มใจแทนคนที่ได้รับเกียรตินั่นเอง ก็เลยเก็บเรื่องนี้มาเมาด้วยนะคะสำหรับคุณอ้นค่ะ เดี๋ยวตามมาฟังพี่เขาน่ารักมากๆ
ขอแชร์เรื่องหนึ่งได้ป่ะ อันนี้เป็นความรู้สึกที่สดมากเลยตอนนี้พอดีว่า ติดตามงานที่ชื่อ Born Again อยู่แล้วแล้วคือโอเค เพลงมันเพราะนะ แล้วลิซ่าก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้ว พอยคือก็ติดตามเรื่องราวต่างๆ ที่มันอยู่ในเพลงเพลงนี้ โดยเฉพาะเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงที่มันก่อนหน้านี้มันเป็นของเรย์ครับ คือเรย์เขาได้แต่งเพลงนี้เนาะ คือเล่าย้อนนิดนึงอ้นเนี่ย ชอบผู้หญิงคนนี้ มาก่อนหน้านี้สักพักแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย วิธีการร้องผู้หญิงคนนี้แม่ง เจ๋งว่ะชอบ พอยคือพอเอามาอยู่ในสามคนโดจากับกับเรย์แล้วก็ลิซ่าโอเค งานนี้มันสวยงามก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับ การตีความของมิวสิกวิดีโอก็สวยงาม แต่พอลงลึกไปในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลง ซึ่งแบบ ตามอยู่แล้วก็แบบโห เรย์เป็นคน เคยจะทำเพลงนี้กับค่ายเก่า แล้วทำไม่ได้ ดองไว้ ก็เลยไม่ได้ทำสุดท้ายปุ๊บลิซ่าก็ค่ายเก่าก็ไปก็ก็ได้ทราบเรื่องนี้มาก็ไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงนี้จากค่ายเก่าของเรมา แล้วเรก็เลยออกจากค่ายเก่าใช่ป่ะพอซื้อมาปุ๊บลิซ่ารู้เรื่องนี้ ทีมงานลิซ่ารู้เรื่องนี้ ก็เลยเชิญเร มา collab กับเพลงนี้ด้วย แล้วที่มัน peak มากคือแบบ ให้เครดิตของศิลปินเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย เท่าที่ตามมานะคือแบบ โอ้โห อันนี้คือแบบคือในมุมมองของคนที่เป็นศิลปินนะ การทำงานที่มันเติบโตมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าการให้เครดิตในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆแบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ข้างในมากเลยโคตรชื่นชมเลยว่ะ เอาเป็นว่าผมคงไม่ต้องบอกให้คุณไปดูนะ คุณต้องดูแล้วแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูนะครับ นอกเหนือจากความสวยงามของเพลงที่เราได้เห็นแล้ว เรื่องราว story ด้านหลังงดงามมากๆ และน้องลิซ่าของเราก็แบบโคตรได้ใจเลยผมแม่งแบบ โอเค ผมชื่นชมน้องอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ไม่ถึงกับเป็น Blink อะไรเงี้ยนะ แต่แบบพอฟังเรื่องราวแบบนี้มัน touch ใจมากเลยกับคนที่แบบให้ใจคนขนาดนี้ในฐานะ เจ้าของค่ายให้เกียรติคนขนาดนี้อะไรเงี้ยแม่งแบบ มันมีคำหนึ่งที่ที่คนที่เขาทำคลิปเรื่องนี้เขาเขียนเขาพูดขึ้นมาบอกว่า นี่จะต้องให้รักลิซ่าไปอีกกี่เรื่องอะไรเงี้ยแม่งแบบ นี่ผมเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค เอาเป็นว่าผมชอบเพลงนี้มากครับ ผมว่า dance มันมากครับ ผมยอมรับเลยเพลงนี้แม่ง dance มันมาก ผมชอบการร้องและการแรปของลิซ่ามันดูสวยงาม โดจาคือเดือด ส่วนเรย์มันมีความคลาสสิกอยู่ในเขา แม่งแบบ โอ้ย เพลงนี้ และ story ข้างหลังเพลง ลิซ่า speechless ใจอยู่โดจา you are fire ลิซ่า พี่รักหนูนะ งดงามมาก เรย์ congratulations ครับ <laughs>